ร้านแอบอร่อยเซี่ยงจี๊อ่ะตอนแรกที่พี่ยังไม่ได้ทำชิ้นใหญ่อ่ะปกติอ่ะวันหนึ่งใช้ประมาณ15โลแต่ตอนนี้เฉพาะเซี่ยงจี๊อย่างเดียวอ่ะ30-40 โลต่อ1วันเฉพาะเซี่ยงจี๊อย่างเดียว เซี่ยงจี๊ใหญ่อะที่บ้านตอนแรกอะไม่ได้ขายเหมือนแบบลูกค้าแบบอยากกินก็เลยแบบได้จัดให้คราวนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ signature ไปเลยตอนนี้เคล็ดลับคือความใส่ใจค่ะคือทุกอย่างมันต้องสะอาดอะค่ะวิธีล้างวิธีต้มอะไรเงี้ยใช่ ชื่อกุ๊กไก่ค่ะร้านแอบอร่อยต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ต้มเลือดหมูอะคือที่บ้านอะขายอยู่แล้วแต่คือตอนแรกอะพี่อะไม่ชอบขายอาหารก็เลยขายเสื้อผ้าแล้วพอโควิดมันขายไม่ได้ไงใช่ก็เลยแบบทำยังไงดีก็เลยบอกแม่ว่าให้แม่มาสอนอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะตอนแรกอะเราเช่าล็อกก็แค่ล็อกเดียวก็คือ1เดือนผ่านไปผลตอบรับดีก็เลยขยายเป็น2ล็อกของแม่เขาจะเป็นชื่อแม่เลยเจ๊เป้าเกาเหลาหม้อใหญ่แต่ของพี่นี่คือแอบอร่อยนี่ก็ตั้งกันเล่นๆอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือถ้าลูกค้าบอกไม่อร่อยก็คือก็แอบอร่อยไงแต่บางคนเขาก็จะแบบว่าไม่แอบนะอร่อยจริงอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงแรกๆขายดีไหมถามว่าคือกระแสมันก็ได้ตั้งแต่แรกๆเลยนะก็เหมือนแบบโซนเนี้ยต้มเลือดหมูไม่ค่อยมีแล้วเหมือนกับว่าพอเรามาเปิดก็ลูกค้าก็แบบเหมือนตอนแรกก็มาลองอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็คิดว่าน่าจะอร่อยแหละก็เลยแบบเขาก็มากินบ่อยๆอะไรเงี้ยเซี่ยงจี๊ใหญ่อะที่บ้านตอนแรกอะไม่ได้ขายเหมือนแบบลูกค้าแบบอยากกินก็เลยแบบได้จัดให้คราวนี้ก็เลยกลายเป็นแบบว่ากลายเป็น signature ไปเลยตอนนี้ มีต้มเลือดหมูจีจัมโบ้ก็คือเครื่องในรวมทุกอย่างแล้วก็มีเป็นตือฮวนผักกาดดองขาหมูก๋วยเตี๋ยวก็มีต้มยำน้ำใสแล้วก็เย็นตาโฟขายดีสุดก็เป็นต้มเลือดหมูนี่แหละปกติก็คือถ้าใส่จีก็จะเอาขอชิ้นใหญ่ใช่แต่ว่าถ้าแบบทั่วไปก็ไซส์ปกติก็คือที่ร้านเลือกใส่ได้หมดถ้าไม่ทานเครื่องในก็เฉพาะหมูชิ้นหมูสับอะไรเงี้ย ถ้าเป็นจีจัมโบ้พี่จะขาย70ก็คือเครื่องในรวมจีจัมโบ้อย่างเงี้ยก็จะเป็น70หรือว่าถ้าเป็นจีล้วนก็70แต่ว่าถ้าราคาปกติก็จะเป็นธรรมดา50พิเศษ60เซี่ยงจี๊อ่ะตอนแรกที่พี่ยังไม่ได้ทำชิ้นใหญ่อ่ะปกติอ่ะวันหนึ่งใช้ประมาณ15โลแต่ตอนนี้เฉพาะเซี่ยงจี๊อย่างเดียวอ่ะ30-40 โลต่อ1วันเฉพาะเซี่ยงจี๊อย่างเดียวแล้วก็หมูถ้าแบบรวมกันหมูชิ้นหมูสับตกวันหนึ่งก็ประมาณ30-40 โลเหมือนกันเฉพาะหมูไส้ก็สัก10โล น้ำซุปค่ะใช่เพราะว่าน้ำซุปเราแบบเคี่ยวนานอยู่แล้วก็ใช้แบบเป็นกระดูกเล้งแล้วก็มีสูตรของเราน้ำซุปพี่อ่ะจะทำแบบว่าแบบรสชาติกลางๆกลมกล่อมคือแบบว่าเราแบบไม่เน้นแบบเข้มมากอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนเขาก็จะชอบแบบว่าเข้มๆใส่พริกไทยเยอะๆอะไรเงี้ย ฝากร้านด้วยนะคะร้านแอบอร่อยเปิด 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2ร้านอยู่ในปั๊มน้ำมันบางจากปากทางเข้าวัดไทรใหญ่ค่ะเปิดทุกวันมีเบอร์โทรค่ะ 0983242698